แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 2,000 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับ Yamaha YBR 125 รวมถึงราคาปี 2025 พร้อมแนะนำช่อง Bike Club โดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและเว้นวรรคให้เรียบร้อยตามที่คุณร้องขอครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bike Club ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ทั้งใหม่และเก่า รีวิวรุ่นที่น่าสนใจและอัปเดตราคาล่าสุดให้แฟนๆ ได้รับข้อมูลแบบครบถ้วนหากคุณเป็นคนที่รักในมอเตอร์ไซค์ไม่ควรพลาดการกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราจะนำเสนอทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นจากค่าย Yamaha ซึ่งก็คือ Yamaha YBR 125 รถสไตล์ Naked Class 125cc ที่มีชื่อเสียงมานานหลายปีด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายทนทานและเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง Yamaha YBR 125 เป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั้งในตลาดเอเชีย ยุโรปและบางประเทศในอเมริกาใต้ด้วยความที่มันมีสมรรถนะที่เหมาะสมกับผู้ขับขี่ทุกระดับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่ต้องการรถใช้งานประจำวันในราคาที่เข้าถึงได้ เริ่มจากเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก Yamaha YBR 125 มาในรูปแบบรถสไตล์ Naked ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ทันสมัย มีการออกแบบแฟริงด้านหน้าให้ดูเพรียวบาง ไฟหน้าแบบกลมเพิ่มความคลาสสิกขณะเดียวกันยังให้แสงสว่างเพียงพอในเวลากลางคืน ถังน้ำมันถูกออกแบบให้มีขนาดพอเหมาะ จับกระชับเมื่อขับขี่และมีความจุประมาณ 13 ลิตร ซึ่งถือว่าเป็นความจุที่เพียงพอต่อการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ เบาะนั่งของ Yamaha YBR 125 มีความสูงกำลังดีเหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย วัสดุเบาะค่อนข้างนุ่มนั่งสบายทั้งคนขี่และผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีมือจับหลังให้ผู้โดยสารสามารถจับได้อย่างมั่นคง ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างปลอดภัย เครื่องยนต์ของ Yamaha YBR 125 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 124 cc แบบ 4 จังหวะ 1 สูบระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ 10 แรงม้าที่ 7,800 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 9.6 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดา 5 สปีดทำให้สามารถควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างคล่องตัว โดยเฉพาะเวลาใช้งานในเมืองหรือพื้นที่ที่ต้องการความคล่องแคล่ว การขับขี่ของ Yamaha YBR 125 ถือว่าทำได้ดีในระดับราคานี้ระบบการสะเทือนหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นแบบสวิงอาร์มพร้อมโช้คอัพคู่ให้ความนุ่มนวลในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบหรือถนนครุขระ ตัวรถมีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ 125 กิโลกรัม ซึ่งช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายและเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานรถจักรยานยนต์ ระบบเบรกของ Yamaha YBR 125 ให้ความมั่นใจในการใช้งานโดยด้านหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกแม้จะไม่ใช่ระบบเบรก ABS แต่ก็ให้ประสิทธิภาพที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน ยางที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเป็นยางหน้าขนาด 2.75 ถึง 18 และยางหลังขนาด 90 90 ถึง 18 ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีพอสมควร ในส่วนของแผงหน้าปัดเรือนไมล์ Yamaha YBR 125 ใช้ระบบแอนะล็อกแสดงผลแบบเข็มทั้งมาตรวัดความเร็วมาตรวัดน้ำมันและมาตรวัดรอบเครื่องยนต์ซึ่งแม้จะดูเรียบง่ายแต่ก็ให้ข้อมูลครบถ้วน และอ่านค่าได้ง่ายแม้ในขณะขับขี่ เรื่องการประหยัดน้ำมัน Yamaha YBR 125 ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กและการจูนระบบเชื้อเพลิงที่เหมาะสมทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 45-55 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับรูปแบบการขับขี่และสภาพถนน โดยสามารถใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 หรือ 95 ได้อย่างไม่มีปัญหา สำหรับการบำรุงรักษา Yamaha YBR 125 ถือว่าเป็นรถที่ซ่อมง่าย ค่าใช้จ่ายไม่สูงและอะไหล่สามารถหาได้ง่ายในประเทศไทย จึงทำให้เป็นรถที่ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริง ทนทานและไม่จุกจิก ราคาของ Yamaha YBR 125 ในประเทศไทยปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 52,000 ถึง 58,000 บาทขึ้นอยู่กับผู้จัดจำหน่ายในแต่ละพื้นที่ และโปรโมชั่นที่มีในช่วงเวลานั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทนทานความประหยัดน้ำมันและความง่ายในการดูแลรักษา Yamaha YBR 125 ยังเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการนำไปใช้งานในเชิงพาณิชย์ เช่นส่งของขนของเบาๆ หรือแม้แต่ใช้ในการเดินทางประจำวัน โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองหรือชานเมืองที่ต้องการรถที่คล่องตัว ประหยัดและไว้ใจได้ ในแง่ขององค์การดัดแปลง Yamaha YBR 125 ก็เป็นรถที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามสไตล์ที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นแนวคลาสสิก naked หรือแม้แต่แนวคาเฟ่เรเซอร์มีชิ้นส่วนแต่งให้เลือกใช้อย่างหลากหลายในตลาด และยังสามารถปรับแต่งได้อย่างง่ายดาย เสียงเครื่องยนต์ของ Yamaha YBR 125 มีความนุ่มนวลไม่ดังเกินไปและให้ความรู้สึกมั่นใจเมื่อใช้งานในชีวิตประจำวัน ขณะเดียวกันก็ยังสามารถให้ความสนุกในการขับขี่เมื่อเร่งเครื่องบนถนนโล่ง สรุปแล้ว Yamaha YBR 125 คือรถจักรยานยนต์ที่เหมาะสมกับผู้ใช้ทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่มองหารถที่ราคาไม่แพง ทนทานประหยัดน้ำมัน และใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือพนักงานออฟฟิศก็สามารถใช้รถรุ่นนี้ได้อย่างเหมาะสม และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Yamaha YBR 125 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ชมกันอีกในโอกาสหน้า ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจาก Bike Club สวัสดีครับ หากคุณต้องการสคริปต์ที่ยาวกว่านี้ หรือมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นอื่นๆ ผมสามารถจัดทำให้ได้เสมอครับ